สวัสดีครับอลันเชลเลอร์นะครับตำนานของนิวคาสเซิลนี่ก็เป็นคนล่าสุดที่ออกมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของเบนจามินเซสโก้ครับ โดยเขามีการระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จ่าย ค่าตัวให้กับทางด้านเบนจามินเซสโก้นี่แพงเกินไปครับแพงเกินความเป็นจริง เบนจามินเซสโก้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากทางด้านอาร์แบไลป์ซิกนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยราคาค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบสี่ ล้านปอนด์หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถจะคว้าตัวทางด้านเลียมดีแลบรวมถึงวิกตอร์ยูเกรสได้ครับสุดสุดท้ายแล้วก็เลยมาจบที่เบนจามินเซสโก้นักเตะวัย ยี่สิบสอง ปี ตอนที่เขาอยู่กับทางด้านอาร์แบไลป์ซิกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เขายิงไปทั้งหมด ยี่สิบสอง ประตูนะครับแล้วเขาเลือกที่จะย้ายมาอยู่กับแมนยูเหนือนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลก็อยากจะได้เบนจามินเซสโก้ไปแทนที่ของทางด้านอิซักครับ ก็ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญาเป็นการซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่มีมูลค่ามากที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แมนยูนี่ก็ไปซื้อนักเตะในตำแหน่งแนวรุกมาอีกก็มีทั้งทางด้านไบรอันเอมโบโมนะครับมีทางด้านมาเทียสคุนยาแล้วก็ซื้อผู้รักษาประตูอย่างทางด้านแลมเมนส์ครับซึ่งปรากฏว่าทั้งสามคนนี่ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับช่วยให้ฟอร์มการเล่นของทีมนี่ดูดีขึ้นครับแมนยูไม่แพ้ใครมาแล้วห้าเกมติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีก โดยฝั่งของทางด้านอลันเชลเลอร์นะครับได้ออกมาระบุนะครับว่ามีหนึ่งนักเตะที่เขาน่าที่จะทำผลงานได้ดีกว่านี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเบนจามินเซสโก้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทุนกับเขาในจำนวนที่มากกว่า เจ็ดสิบ ล้าน ถือว่าเป็นตัวเลขที่มากเกินไป ผมรู้นะว่ามันคือราคาตลาดแต่ว่ามันมากจนเกินไป เขาเผชิญกับความยากลำบากค่อนข้างจะเยอะทีเดียวในช่วงของการเริ่มต้นและผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะนะครับว่าเราจะได้เห็นสิ่งดีๆฮะมาจากเขา ผมคิดว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะทำได้ดีอีกหรือเปล่าเขาควรที่จะยิงประตูได้เพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้เป็นการเริ่มต้นที่ยากมากๆสำหรับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าพิจารณาเรื่องตัวเลขที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจ่ายเงินออกไปแหมก็เรียกว่ายังไม่มีความมั่นใจนะครับในตัวของเบนจามินเซสโก้แล้วดูเหมือนว่ายังไม่เชื่อด้วยว่าเบนจามินเซสโก้นี่จะสามารถกลับมาทำผลงานได้อย่างร้อนแรงครับ เอาที่นี่ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะครับว่าเอ้ยมันมีความเป็นไปได้ไหมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า เดี๋ยวหมดจากเบรกทีมชาติก็จะลงสนามพบกับทางเอเวอร์ตันนะครับอลันเชลเลอร์ก็ตอบแบบไม่คิดเลยนะครับว่ายังครับยังไกลเกินไป ผมคิดว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่พวกเขาจะต้องทำนะครับผมยังไม่คิดหรอกนะว่าพวกเขาจะจบ top หก แต่อย่างไรก็ตามก็ดูเหมือนว่าพวกเขาพัฒนาขึ้นมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วพวกเขานี่แย่มากๆการจบในอันดับที่ดีกว่าปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากอยู่แล้วมีหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเขาจะต้องทำเพิ่มมากขึ้นอ่ะก็เรียกว่ารอบนี้อลันเชลเลอร์นี่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นักเตะแมนยูด้วยนะครับแล้วก็ปิดท้ายไม่เชื่อครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า ฟิชาเยสครับสื่อในสเปนออกมาระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่าสูงถึง สองร้อย ล้านยูโรให้กับเรอัลมาดริดในการที่จะดึงซุปเปอร์สตาร์อย่างวินิซิอุสจูเนียร์เข้าสู่ทีม แมนยูนี่หลังจากลงทุนไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับในตำแหน่งแนวรุกแต่ว่ายังไม่พอครับสื่อในสเปนนี่ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะมีการยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกไปดึงทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์มาจากเรอัลมาดริด ก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีรายงานข่าวนะครับว่าเชลซีต้องการอยากจะได้ทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์พวกเขานี่ได้มีการติดต่อไปที่เรอัลมาดริดพร้อมที่จะมีการยื่นข้อเสนอมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรให้กับปีกชาวบราซิเลียนแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหมให้มากกว่าครับเกทับเพิ่มมากขึ้นบอกว่า สองร้อย ล้านยูโรเอาไปเลยครับ วินิซิอุสจูเนียร์ฤดูกาลนี้นี่ต้องบอกนะครับว่าผลงาน drop ลงมานะครับไม่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วลงเล่นไปทั้งหมด สิบหก เกมเพิ่งจะยิงไปแค่ ห้า ประตูนะครับแล้วก็ทำได้อีก สี่ แอสซิสต์ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะสำหรับทางด้านวีนี่ มีปัญหากับทางด้านชาบี้นะครับผู้จัดการทีมคนใหม่ตอนที่เป็นคาร์โลอันเชลตินี่เขา happy มากๆนะครับเป็นตัวหลักเลยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้นี่แหมดูเหมือนว่าชาบี้จะให้ความสำคัญกับเอ็มบัปเป้ซะมากกว่าวีนี่นี่ก็เลยไม่ค่อยจะพอใจนะครับ มีข่าวครับว่าเขาต้องการอยากจะย้ายออกจากทีมนะครับหลังจากจบฤดูกาลนี้ซึ่งเรอัลมาดริดก็ไฟเขียวด้วยไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเพราะว่าเขาก็เรียกร้องสัญญานี่ค่าเหนื่อยสูงจนเกินไปอีกต่างหากครับ แต่ด้านฟิชาเยสออกมาระบุนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่มีการเตรียมข้อเสนอมูลค่า สองร้อย ล้านยูโร เพื่อที่จะกระชากทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์มาจากทางด้านซานติโกเบอร์นาบิวครับ ฝั่งของเรอัลมาดริดนี่ก็กำลังมองนะครับในการที่จะหานักเตะคนใหม่เข้ามาแทนที่ของวีนี่ก็เสียวๆเหมือนกันนะนะครับถ้าหากแมนยูไปซื้อวีนี่มาในราคา สองร้อย ล้านเนี่ยเท่ากับว่า เรอัลมาดริดจะเอาเงิน สองร้อย ล้านนี่ไปซื้อฝั่งของเออร์ลิงฮาแลนด์เออ มันก็ไม่เลวนะก็เท่ากับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่จะได้นักเตะที่ต้องการแล้วก็จะเป็นการตัดกำลังทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยเพราะว่าเรอัลมาดริดเขามองอยู่แล้วนะครับว่ายังไงก็จะไปเอาฝั่งของเออร์ลิงฮาแลนด์หลังจากจบฤดูกาลนี้อันนี้ต้องบอกนะครับว่าแหมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีวางหมากได้อย่างร้อนแรงแต่อย่างไรก็ตามนะนะครับก็มีรายงานข่าวเหมือนกันว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็กำลังมีการพิจารณาที่จะดึงวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ยไปอยู่กับพวกเขาด้วยอะ เท่ากับว่าจะเอาวีนี่เนี่ยไปทำงานร่วมกันกับทางฝั่งของเออร์ลิงฮาแลนด์นะ แล้วถามว่าดีลนี้มีโอกาสจะเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหนมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะนะครับแต่ว่า แหมต้องไปดูเซอร์จิมนะครับว่าเป็นคนตัดสินใจขั้นสุดท้ายได้ยังไงครับอย่าลืมนะนะครับว่าตอนนู้นนี่ทางฝั่งของเซอร์จิมได้ออกมาระบุนะครับว่า ตัวเขาเองนี่คือไม่ต้องการอยากจะได้เอ็มบัปเป้นะครับไม่ต้องการอยากจะได้นักเตะที่มีราคาค่าตัวแพงเวอร์นะครับคือเขาอยากจะหาเอ็มบัปเป้คนใหม่นะครับมากกว่าที่จะไปซื้อนักเตะที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันนะครับแล้วก็มีราคาค่าตัวแพงๆครับอันนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าจนถึงณตอนนั้นนี่เซอร์จิมจะมีการเปลี่ยนนโยบายหรือเปล่าคือบางครั้งก็ต้องยอมลงทุนนะครับในราคาค่าตัวให้กับนักเตะถ้าหากต้องการที่อยากจะอัปเกรดสถานะของทีมขึ้นมาแต่แม่อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า ทางฝั่งรูเบนอัมบรินอาจดูแล้วก็คงจะเป็นผู้จัดการทีมต่อเนี่ยจะคุมวินีซิอุสจูเนียร์ได้หรือเปล่าครับการที่จะคุมวีนี่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นี่ออกมาพูดถึงคาร์ลอส บาเลบ้าล่าสุดนะครับเขายังคงยืนยันนะครับว่าตัวนักเตะนี่ฝันต้องการที่อยากจะย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาพูด yes ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการย้ายมาเล่นให้กับทางด้าน Red Devil แมนยูอยากได้คาร์ลอส บาเลบ้านะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าฝั่งของทางด้านไบรตันดีปฏิเสธนะครับไม่ต้องการที่อยากจะขายนักเตะคนนี้ออกจากทีมแถมบอกว่าครับว่าถ้าถ้าจะซื้อเนี่ยราคาค่าตัวอย่างต่ำต้องหนึ่งร้อยล้านนะครับซึ่งมันเป็นราคาที่แพงเกินความเป็นจริง โรมาโน่นี่ได้ออกมาอัปเดตล่าสุดนะครับบอกว่าก็มีการพูดถึงนะนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ครับ ข่าวสารของผมนะครับมีชื่อได้หลายชื่อนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะว่ามีอยู่คนหนึ่งตั้งแต่เดือนสิงหาคมก็คือทางด้านคาร์ลอส บาเลบ้า บาเลบ้าต้องการอยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูแมนยูต้องการอยากจะได้ตัวเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันดีมากครับการพูดคุยระหว่างนักเตะระหว่างเอเจนต์เป็นไปได้ด้วยดีในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแต่ติดตรงที่ทางด้านไบรตันนั่นเองครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับไปหาเขาอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนไม่ใช่ในเดือนมกราคมนี้นะครับเพราะว่าไบรตันนี่ย้ำนะครับว่าพวกเขาจะไม่ขายนักเตะในเดือนมกราคมแต่ว่าในช่วงซัมเมอร์นะครับเราค่อยมาดูว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงมองทางด้านคาร์ลอส บาเลบ้าเป็นเป้าหมายหลักของเขาอยู่ครับเจ้าตัวเองก็ยังอยากจะย้ายมาอยู่กับแมนยูอยู่นะครับเพียงแต่ว่าฟอร์มของเขาในช่วงหลังที่ผ่านมานี่ดู drop ลงไปค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเอออาจจะตั้งใจเล่นเล่นให้มัน drop ลงหรือเปล่าครับเพื่อที่จะทำให้ไบรตันนี่ยอมขายเขาออกจากทีมในราคาค่าตัวที่ไม่แพงจนเกินไปคือถ้าฟอร์มการเล่นแบบนี้นะครับกับการที่ลงสนามให้กับไบรตันเนี่ยดูๆแล้วสัก สี่ห้าสิบ ล้านปอนด์นี่ก็น่าจะพอแล้วล่ะนะครับ ก็เป็นการย้ำนะครับทั้งฝั่งของทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับแล้วก็โจนส์ออกมาบอกเหมือนกันนะครับว่าคาร์ลอส บาเลบ้านี่ยังคงเป็นเป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นเดิมครับ แล้วกลับพบกับ Inside Man United ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ